สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer ถ้าชอบเนื้อหาจากทางช่องเรา รวมถึงเรื่องคราฟต์เบียร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทางช่อง Spaceman นะครับ ใกล้ปีใหม่เข้ามาแบบนี้ ในต่างประเทศเริ่มเข้าสู่เทศกาลวันหยุด หลายประเทศช่วงเวลานี้อากาศจะเย็น บางที่มีหิมะตก ต่างกับบ้านเราที่เข้าเดือนธันวามาแต่ความร้อนก็ไม่ลดลงเลย พนักงานบริษัทแบบเราๆก็คงเริ่มผ่อนคลายเรื่องงาน หาเวลาพักผ่อนก่อนที่จะต้องกลับมากรำศึกหนักต่อในปีหน้า ช่วงเวลานี้ในต่างประเทศจะมีเบียร์ประจำเทศกาลชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาเพื่อช่วงเวลานี้ นั่นก็คือ Christmas Ale โดยเป็นเบียร์พิเศษที่มีการผสมวัตถุดิบชนิดต่างๆเข้าไป ที่ผมคิดว่าเบียร์แบบนี้เหมาะแก่ประเทศไทยของเรามาก เพราะเรามีวัตถุดิบดีๆที่คุณภาพสูง และเหมาะกับการทำเบียร์เยอะมากๆ วันนี้เราอยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่า Christmas Ale คือเบียร์อะไร Christmas Ale คือเบียร์พิเศษสำหรับการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสรวมถึงเทศกาลปีใหม่ ที่มักจะมากับแอลกอฮอล์ที่สูงกว่าเบียร์ปกติ โดยจะเป็นเบียร์ที่มี character จาก Special Malt เครื่องเทศ สมุนไพร และผลไม้ โดยจะออกมาในสไตล์ Old Ale Strong Ale Barley Wine แต่ใน BJCP จะอยู่ในหมวดที่ 30 Spice Beer โรงเบียร์หลายโรงมักจะผลิต Christmas Beer หรือ Seasonal Beer กันตามปกติ โรงเบียร์หลายแห่งมีประวัติในการทำเบียร์แบบนี้มายาวนาน โดยเฉพาะในเบลเยียม อังกฤษ สแกนดิเนเวีย และสหรัฐอเมริกา โดยปกติแล้วเบียร์แบบนี้จะผ่านการบ่มเป็นเวลาหลายเดือน และไม่มีสูตรตายตัวสำหรับเบียร์พิเศษเหล่านี้ แต่ที่พบบ่อยมักจะมีส่วนผสมของซินนามอน ขมิ้น ส้ม เลมอน เมล็ดผักชี และน้ำผึ้ง รวมถึงวัตถุดิบอื่นๆ เบียร์พิเศษสำหรับเทศกาลเหล่านี้เป็นโอกาสในการสำรวจความชอบของนักดื่ม ด้วยการใช้วัตถุดิบใหม่ๆ โดยการผลิตออกมาเป็นเบียร์ที่มีความเข้มข้น มีแอลกอฮอล์สูงที่บางทีอาจจะเกิน 10% ขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น Our Special Ale ที่เป็น Christmas Ale จาก Anchor Brewing ซึ่งเป็นเบียร์ที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศที่แตกต่างกันทุกปี ที่เกิดในยุคแรกของ American Craft Beer Revolution พอคิดถึงเบียร์รูปแบบนี้ในไทย ผมมองว่าอาจจะเป็นต้นความคิดที่จะสามารถกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับสินค้าท้องถิ่นได้ เพราะประเทศเรามีแหล่งเครื่องเทศต่างๆ ที่สามารถนำมาทำเบียร์ได้มากมาย รวมถึงถ้าไม่ใช่เครื่องเทศ ประเทศที่อยู่ในโซนอบอุ่นจนร้อนแบบบ้านเรา ก็มีพืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆ ที่สามารถนำมาใส่ในเบียร์ได้ แต่บางทีต้องผ่านกระบวนการบางอย่างก่อน และประเทศเมืองร้อนแบบเรา คงไม่ต้องทำเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์สูงแบบประเทศที่มีอุณหภูมิติดลบแบบเขา การใส่วัตถุดิบอื่นลงไปในเบียร์เราคงใส่ได้ไม่กี่ขั้นตอนในกระบวนการผลิต โดยปกติแล้วกลุ่มเครื่องเทศเราควรจะใส่เข้าไปในขั้นตอนการต้มในช่วงท้าย หรือประมาณ 5-10 นาทีก่อนปิดไฟ การจะให้เครื่องเทศแสดง character ออกมาเด่นชัดแค่ไหน คงหนีไม่พ้นการลองผิดลองถูก และคุณภาพของเครื่องเทศในแต่ละรอบที่ใช้ ในการต้มคงต้องลองกะเวลากันดูดีๆครับ เพราะ character ของเครื่องเทศจากการต้ม ถ้าชัดเกินไปอาจจะไม่ถูกปากนักดื่มบางคน นอกจากขั้นตอนการต้ม เราก็สามารถใส่เครื่องเทศในขั้นตอนการหมักได้ แต่ควรจะใส่ไว้ในถุง hop อีกที เพราะถ้าใส่ลงไปตรงๆ เครื่องเทศบางชนิดที่ผ่านการบด อาจจะกระจายไปทั่ว fermenter และไม่สามารถแยกออกจากน้ำเบียร์ได้ มาที่การใส่ผลไม้กันบ้าง เราอาจใช้ผลไม้สด ผลไม้แบบ puree หรือการใช้ไซรัปผลไม้ การใช้งานผลไม้ขึ้นอยู่กับชนิดและรูปแบบของผลไม้ที่จะนำมาใช้ รวมถึงปริมาณในการใช้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นและ character ของผลไม้ชนิดนั้น การใส่ผลไม้ลงไปในเบียร์เรามักใส่กันใน 2 ช่วง คือช่วงการต้ม และช่วง secondary fermentation การใส่ในช่วงการต้มควรระวังเรื่องเมล็ดหรือเปลือกของผลไม้เวลาที่ถูกความร้อน เพราะอาจจะเพิ่มความฝาดให้กับเบียร์ได้ ผลไม้ส่วนใหญ่จะนิยมใส่ในช่วง secondary fermentation มากกว่า แต่การใส่ไปในช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องความสะอาด แม้เบียร์หลังการหมักจะมีแอลกอฮอล์และ pH ที่ติดเชื้อได้ยาก แต่การฆ่าเชื้อผลไม้ก่อนใส่ในกรณีที่เป็นผลไม้สดจะปลอดภัยกว่า ส่วนถ้าเป็น puree หรือไซรัปผลไม้ที่ฆ่าเชื้อมาแล้ว เราอาจจะไม่ต้องกังวลตรงนี้ การใส่ในช่วง secondary fermentation จะเป็นการทำให้ยีสต์กลับมาทำการหมักต่อ ทำให้ความหวานจากผลไม้ลดลง และได้แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น จาก2วัตถุดิบที่กล่าวมา การที่จะทำให้ไทยคราฟต์เบียร์รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดอื่น กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในสังคมโลก เราคงต้องมีการสนับสนุนอย่างจริงใจ โปร่งใส และต่อเนื่อง จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่พูดเพื่อเกาะกระแสไปวันๆ แต่ไม่ action อะไร ประเทศไทยของเรายังมีวัตถุดิบอีกมากมายที่สามารถเอามาแปรรูปเพื่อเป็นสินค้าส่งออกได้ ถ้าเราคิดให้เยอะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบที่เราเคยเสียสินค้าส่งออกในรูปผลผลิตหลายชนิดให้กับประเทศอื่นไป SME ไทยจะไปต่อได้ นอกจากจะต้องคิดเยอะๆ เข้าใจตลาด เข้าใจบริบทของโลก และยังต้องการการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากภาครัฐครับ สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ